สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ผมจะพามาต่อรีเลย์กันนะครับ นะรีเลย์ตัวนี้นะครับของ Bosch นะครับ นะครับ เป็นรีเลย์สิบสองโวลต์สามสิบแอมป์นะครับ นะวงจรก็จะตามนี้นะครับ นะครับด้วยเหตุที่ว่าผมจะเพิ่ม อันนี้นะครับผมจะเพิ่มหลอดไฟเป็นหลอดไฟโปรเจคเตอร์ตัวนี้นะครับนะครับ เข้าไปกับสวิตช์ไฟสูงของ ตัวนี้นะครับกับหลอดไฟหน้านะครับ นะ เข้ากับสวิตช์ไฟสูงหลอดไฟหน้านะครับแต่ปัญหาก็คือนะครับจากการคำนวณกระแสแล้วนะครับ นะครับถ้าผมต่อพ่วงไปนะครับมันทำให้นะครับ มันทำให้เวลาผมเปิดไฟครับ สายนะครับ สายหลักของตัวเนี้ยนะครับหรือสวิตช์ตัวเนี้ยนะครับ สวิตช์ไฟตัวนี้นะครับมันรับโหลดเกิน นะมันรับโหลดเกินมันรับโหลดเกินปุ๊บ มันอาจจะทำให้นะครับเกิดไฟฟ้าลัดวงจรได้นะครับเวลาเราวิ่งทางไกลนะครับฉะนั้นเราก็เลยต้องเพิ่มรีเลย์ตัวนี้นะครับ นะรีเลย์ตัวนี้ผมจะเอามาจากไหนนะครับ นะ ผมจะเอานะครับ ขั้ว ผมจะเอามาจากแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์นะครับ นะผมจะไปลากสายมานะครับของคุณอยู่ที่ไหนไม่รู้คุณก็ไปลากสายมานะครับ นะแล้วเก็บให้เรียบร้อยมันก็อยู่ที่ มันก็อยู่ที่คุณนะครับแบตบวกแบตลบ นะครับนะมันก็จะประมาณนี้นะครับ นะครับฉะนั้นเราก็มาดูวงจรกันก่อนเนาะ นะผมอธิบายคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับเรามาดูวงจรกันก่อนว่ารีเลย์ตัวเนี้ย นะครับ มันวงจรเป็นยังไงนะครับ วงจรตัวนี้มีกี่ขานะครับ เห็นไหมครับ นะ ดูวงจรกันไปปุ๊บเห็นไหมครับนะ วงจรตัวนี้มีขาที่แปดสิบห้า ครับ ขาที่แปดสิบห้านะครับ กับขาที่แปดสิบหกนะครับ นะสองขาเนี้ยนะครับจะเป็นบวกเป็นลบก็ได้นะครับ นะ สองขานี้จะเป็นบวกเป็นลบก็ได้เพราะนะครับเพราะว่า นะครับ เพราะว่ามันแค่ทำให้ตัวนะครับ มันทำให้ตัวเนี้ยตัวขดลวดภายในนะครับมันดูดติดกัน นะครับมันดูดติดกันนะครับ มันดูดติดกันแล้วรีเลย์ตัวเนี้ยมันก็จะทำงานจ่ายไฟนะครับ มันก็จะจ่ายไฟไปนะครับ นะ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายอีกทีนะครับ อันนี้เขาบอกว่าขาแปดสิบเจ็ด สองอันเนี้ย นะครับ แปดสิบเจ็ดเราจะมีขาแปดสิบเจ็ดนะครับ ขาแปดสิบเจ็ดกับขาแปด แปดสิบเจ็ด นะครับ มันเขียนยากนะ นะครับ ขา แปดสิบเจ็ด สองอันเนี้ยมันเข้าหากัน นะ มันเชื่อมต่อกันอยู่นะครับ นะ แต่มันคนละขั้วนะ มันคนละขั้วนะ มันคนละขั้ว เป็นลบ มันคนละขั้ว แต่ขามัน มันเชื่อมต่อกันอยู่ นะครับ ฉะนั้นมันก็จะมีขาไหนอีก มันมีขาที่ สามสิบ นะ มันจะมีขาที่ สามสิบ นะครับ ขา สามสิบ เนี่ย เขาบอกว่านะครับ ในตามวงจรเขาบอกว่าขาที่ สามสิบ เนี่ย นะครับ มันเป็นขาที่เมื่อ สมมุติเมื่อ อันนี้นะครับ เมื่อ แปดสิบห้า กับ แปดสิบหก นะครับ มีการจ่ายไฟเข้าหากัน ที่ไปที่ขดลวดนะครับ นะครับ ขาที่ สามสิบ นี้นะครับ นะครับ ไฟจะผ่าน ครับ ไฟจะผ่านไปที่ แปดสิบเจ็ด นะครับ นะครับ เมื่อมีขด เมื่อขดลวดเนี้ยนะครับ มันถูกจ่ายไฟนะครับ ไฟเนี่ยมันก็จะผ่านไปนะครับ สะพานไฟนะครับ มันก็จะทำงานนะครับ นะ สะพานไฟเนี่ยมันจะทำงานนะครับ นะครับ หลังจากสะพานไฟทำงานแล้วนะครับ นะ อ่า ก็จะทำให้นะครับ ขานะครับ ถ้าสมมุติว่าคุณเอาไฟมารอที่ เอาไฟ ปกติแล้วเราจะเอาไฟบวกมารอเนาะ นะครับ เอาไฟบวกมารอที่ขา แปดสิบเจ็ด ใช่ไหม นะครับ สองขาเนี่ยมันจะมีไฟอยู่นะครับ สองขาเนี่ยมันจะมีไฟอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าคุณจะต่อ อันนี้คุณอาจจะต่อไฟผ่านไปเลี้ยงตัวอื่นนะครับ นะ โดยที่รีเลย์ไม่จ่ายไฟ นะครับ มันก็จะทำงานนะครับ ตัวนี้อาจจะเป็นไฟนะครับ มาเข้ามารอไว้นะครับ ไฟบวกเข้ามารอไว้นะครับ ไฟบวกเข้ามารอไว้นะครับ จากนั้น อันนี้ก็เป็นไฟบวก นะครับ ไฟบวกไปจ่ายที่หลอดไฟ นะครับ ไปจ่ายที่หลอดไฟ หลอดไฟวาดยังไงว่าหลอดไฟ อ่า หลอดไฟ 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 อ่า อันนี้หลอดไฟนะครับ อ่า หลอดไฟนะครับ อย่างนี้แล้วกันนะ หลอดไฟ มันมาเนี่ยคือหลอดไฟนะครับ ก็จะมีไฟหลอดไฟก็จะมีนะครับ บวกกับลบใช่ไหม บวกกับลบนะครับ บวกกับลบเนาะ ไอ้ไฟลบเนี่ยนะครับ หลายคนรู้อยู่แล้วนะครับ มันไปเกาะกับโครงมอไซค์นะครับ เกาะกับพวกโครงเหล็กนะครับ ปกติผมจะต่อแต่แอร์นะ แอร์ผมก็ใช้รีเลย์ตัวนี้นะครับ สิบสอง โวลต์เข้าไปช่วย control magnetic นะ แต่อันนี้ผมจะต่อกับมอไซค์เท่านั้นเองนะ อธิบายก็โครงเหล็กนะครับ แต่ว่าผมจะลากไปที่ลบนะครับ ถ้าใครจะลงทุนหน่อยก็ซื้อฟิวส์นะครับ ซื้อฟิวส์มาใส่เนาะ ผมจะลากจากตัวเนี้ยไปที่ลบ นะครับ ลบอันนี้ก็จะเข้ากับลบอันนี้ นะครับ นะครับ ลบอันนี้ก็จะเข้ากับตัวตัวรีเลย์นะ เพื่ออะไร เพื่อเอาไฟลบมารอที่ขา แปดสิบห้า นะครับ ส่วนไฟบวกตัวนี้ใช่ไหมครับ ไอ้ไฟบวกตัวเนี้ยนะครับ ผมเอาไปต่อกับ สวิตช์ไฟสูงนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่านะ อันนี้จะเป็นวงจรมอไซค์เนาะ สวิตช์ไฟสูงเนี่ยมันเป็นบวกอยู่แล้วนะครับ สวิตช์ไฟสูงเนี่ยมันเข้ามาที่บวกอยู่แล้วใช่ไหม นะครับ ก็คือสวิตช์ไฟสูงตัวนี้นะครับ ผมจะต้องการก็คือเมื่อผมเปิดไฟสูงนะครับ เมื่อผมเปิดไฟสูงปุ๊บนะครับ ขดลวดตัวนี้นะครับ พอผมเปิดไฟสูงปุ๊บนะครับ ขดลวดตัวนี้จะต้องทำงานนะครับ ขดลวดทำงานปุ๊บนะครับ ขดลวดทำงานปุ๊บ นะครับ ไฟ อันนี้ อันนี้เป็นไฟอะไร อันนี้เป็นไฟบวกนะครับ ไฟบวก อันนี้จะลากมาต่างหากนะครับ ลากมาต่างหาก ถ้าใคร ลงทุนหน่อยก็ซื้อฟิวส์มาใส่นะครับ กันไฟช็อตนะครับ นะ กันไฟช็อต กันกระแสเกินนะครับ ก็หรือจะซื้อไดโอดมาใส่ก็ได้นะครับ ลดความร้อนนะครับ แล้วก็ทำให้ไฟนิ่งนะครับ ปึ๊บ มันก็จะมาจ่ายที่มันไฟตรงนี้มารออยู่แล้วนะครับ ขา แปดสิบเจ็ด นี้ผมจะไม่ใช้นะครับ ขานี้ผมไม่ใช้ เพราะผมจะใช้แค่ขาเดียวเนาะ ผมใช้แค่ขาเดียว ไฟตรงนี้มารออยู่แล้วปุ๊บ นะครับ พอผมเปิดสวิตช์ไฟสูงนะครับ ขดลวดตรงนี้ทำงานนะครับ ไฟตรงนี้นะครับ ก็จะไฟจาก ขั้วบวกนะครับ ก็จะวิ่งผ่านตรงนี้มานะครับ ที่ สามสิบ นะครับ แล้วก็มาเข้านี่นะครับ มาเข้าไฟบวก หลอดไฟก็จะติด โอเคไหมครับ หลอดไฟก็ติด พอผม ตัดนะครับ พอผมเปิดไฟต่ำ นะครับ พอผมเปิดไฟต่ำปุ๊บนะครับ ไฟไฟสูงสวิตช์นะครับ อันนี้เป็นสวิตช์นะครับ สวิตช์ไฟสูงตรงนี้นะครับ มันก็จะตัดการทำงานใช่ไหม นะครับ รีเลย์ตัวนี้ก็จะหยุดทำงานนะครับ รีเลย์ตัวนี้ก็จะหยุดทำงาน เพราะมันไม่มีไฟแล้วเนาะ บวกลบไม่ถึงกันนะครับ ไฟก็ไม่ทำงาน นะครับ ไฟตรงนี้นะครับ ก็จะถูกตัด วงจรตรงนี้ก็จะถูกตัดนะครับ ไฟตรงนี้ก็จะดับ นะครับ ไฟตรงนี้ก็จะดับ นะครับ หลักการประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมมาต่อให้ดูเลยนะครับ ว่ามันจะเป็นแบบที่ผมบอกหรือเปล่านะครับ เนาะ โอเคนะครับ ถ้าเพื่อความเข้าใจกันง่ายๆนะครับ เดี๋ยวผมจะไปหากระดาษมาเพิ่มก่อน อ่ะ เดี๋ยวกระดาษมาเพิ่มแล้วจะงงนะครับ เรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับ ไอ้ขาเนี่ยมันดูตรงไหนแล้วครับ ว่าขาไหนเป็นขาไหนใช่ไหม แปดห้า แปดเจ็ด แปดเจ็ด แปดหก สามสิบ อ่า นี่มาดูตรงนี้ครับ เห็นไหม ในนี้เขาจะมีบอกกับหัวบอกว่าเนี่ย ตัวมันเล็กนะผมก็มองไม่เห็นเห็นไหมครับ ขาแปดสิบเจ็ด ขาแปดสิบเจ็ด อันนี้เราก็มาเทียบนะครับ เราก็มาเทียบกับตัวนี้นะครับ ว่าแปดเจ็ดมันเป็นสีอะไรนะครับ นะ อันนี้ผมจะลองเทียบดูก่อนเลยนะ ในโทรศัพท์มันจะกลับกันนะครับ อ่ะ เรามาเทียบอย่างนี้ ต้องวางอย่างนี้แล้วกันเนาะอ่ะอย่างนี้ปึ๊บ อย่างนี้หงายนะครับก็วางให้มันตรงขั้วนะครับเดี๋ยววางไม่ตรงขั้วมันก็จะสลับกันนะครับ เรามาดูปุ๊บนะครับ ต่อไปพร้อมกันเลย นะครับถ้าไม่มั่นใจจดเลยครับแดงพอเรารู้วงจรแล้วใช่ไหมครับ อ่ะ แดงคือแปดสิบเจ็ดนะครับแปดสิบเจ็ดมีอะไรบ้างแปดสิบเจ็ดมีแดง นะครับแปดสิบเจ็ดมีแดงใช่ไหมแป๊บนึงนะมันไม่โฟกัส แปดสิบเจ็ดมีแดงนะ แปดสิบเจ็ดมีแดง พยายามจะให้มันโฟกัสอยู่ เห็นเปิดไฟก่อนปึ๊บ พอเห็นไหมครับ น่าจะพอเห็นอยู่นะแปดสิบเจ็ดมีแดงนะครับ แปดสิบเจ็ดมีแดงนะครับแดงก็คืออยู่ขาบนนะครับ ใช่ไหมแป๊บนึงนะแปดสิบเจ็ดมีขาบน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 นี้ กลับหัวกลับหัวกลับมา กลับมา กลับมา เดี๋ยวงง เอาใหม่ นะแปดสิบเจ็ดมีขานี้นะครับขานี้เป็นขาอะไรแป๊บนึงนะสวมก่อนปุ๊บ อ่าเท่ากับว่าแปดสิบเจ็ดมีเขียวนะครับ แปดสิบเจ็ดมีเขียวนะครับแล้วก็อันกลางนะครับ รูกลางนะครับรูกลางเป็นรูอะไรนะครับรูเหลืองนะครับแปดสิบเจ็ดเท่ากับเขียวเหลืองนะขอแก้ใหม่นะครับ ผมต่อให้เห็นเห็นเลย แปดสิบเจ็ดมีเขียวนะครับ เขียวกับเหลือง นะครับ กับเหลือง นะครับแปดสิบเจ็ดคือเขียวกับเหลือง นะครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอก นะครับผมจะใช้แค่ขาเดียว ถูกไหมผมจะใช้แค่ขาเดียวฉะนั้นอันนี้ผมจะใช้เขียว นะครับผมจะใช้เขียวนะเหลืองไม่ใช้นะครับ แต่ถ้าใครคืออย่างที่ผมบอกแปดสิบเจ็ดมันเป็นไฟผ่านใครจะเอาไปต่ออะไรเพิ่มก็ได้ นะครับแต่ไม่เกินสามสิบแอมป์ เนาะไม่เกินสามสิบแอมป์นั่นแหละนะครับในวงจรนี้นะครับต่อเพิ่มได้ โอเคเรามาดูกันต่อนะครับแปดสิบเจ็ด แปดสิบเจ็ดแล้วก็แปดสิบหกล่ะ แปดสิบหกตัวนี้นะครับ แปดสิบหก เป็น อะไรแป๊บนึงปุ๊บ แปดสิบหกเป็นน้ำเงินนะครับแปดสิบหกเป็นน้ำเงินนะครับแปดสิบห้าเป็นดำนะครับถ้าคนผมตอนนี้ผมมองผ่านกล้องนะครับผมก็จะงงๆนิดนึงนะแต่ว่า คุณก็ถ้าคุณอยู่หน้าอันเนี้ยมองผ่านตรงเนี้ยจะง่ายนะครับ โอเคนะแปดสิบห้า แล้วก็แปดสิบหกนะครับ แปดสิบห้าแล้วก็แปดสิบหกนะครับ แปดสิบห้าแปดสิบหก แปดสิบห้าเป็นดำแปดสิบหกเป็นน้ำเงิน น้ำเงิน โอเคนะครับน้ำเงินกับดำ นะ จากนั้น เราก็ เสียบ สามสิบเออลืมสามสิบไปเลยสามสิบเป็นแดงนะครับ ที่จดไว้เพราะอะไรนะครับเพราะเดี๋ยวผมจะเสียบแล้วนะครับเสียบแล้วเดี๋ยวจะลืมนะครับ โอเคนะครับเราก็เสียบมันเข้าไป จึ๊บ เสียบมันเข้าไปปั๊บนะครับอ่าคราวนี้เดี๋ยวเรามาต่อวงจรเลย นะครับตามที่ผมบอกเลยนะครับ อ่าเรามาดูกันนะครับ เรามาดูกันว่านะครับ อ่าตามหลักแล้วนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับผมจะไปเอาไฟจากแบตนะครับแต่เนี่ยผมจะต่อให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ ผมจะต่อให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ เราก็มาดูวงจรกันนะครับ ไล่กันใหม่นะครับ แปดสิบเจ็ดเป็นไฟที่มารอใช่ไหมครับแปดสิบเจ็ดเป็นไฟที่มารอ แปดสิบเจ็ดที่ผมบอกก็คือผมจะใช้สายสีเขียวนะครับ อ่ะแปดสิบเจ็ดผมใช้สายไฟสีเขียวนะครับ สีเขียวนะครับไปออกที่สามสิบฉะนั้นวงจรสามสิบ สามสิบคืออะไรสามสิบคือแดง นะครับสายตัวนี้สายบวกลบนะครับที่มาจากตัว ไฟโปรเจคเตอร์ตัวนี้นะครับผมก็จะมาเข้าแดงรอไว้นะเดี๋ยวขอเข้าแดงรอนะครับ สักครู่นะครับ อ้าวครับเพื่อนๆผมต่อแดงรอไปแล้วนะครับต่อแดงรอไปแล้วนะครับจากนั้นอย่างที่ผมบอกนะครับ ดำนะครับ สายดำก็คือ ดำคือแปดสิบห้านะครับดำแปดสิบห้าก็คือเอาไฟลบนะครับมาเลี้ยงรอไว้ นะครับไฟลบมาเลี้ยงรอไว้อย่างที่ผมบอกอีกอันนึงก็คือไฟลบตรงนี้เนาะ ก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ เอาไฟลบมาต่ออันนี้จะไปต่อเกาะเกาะกับโครงก็ได้นะไฟลบอะเนาะ ต่อเกาะกับโครงก็ได้แต่อย่างที่ผมบอกนะครับผมจะไม่เกาะกับโครง นะครับทั้งสองตัวนี้ผมจะลากมาจากแบตนะครับลากไปแบตเนาะ โอเคเดี๋ยวผมต่อสายสองเส้นนี้ก่อน อ้าวเท่ากับตอนนี้เราขาสามสิบกับขาแปดสิบห้านะครับ มาเข้ารอไว้แล้วนะครับ นะครับขาสามสิบกับขาแปดสิบห้ามาเข้ารอไว้แล้วสามสิบคือไฟบวกที่ไปเลี้ยง หลอดไฟนะครับ แปดสิบเจ็ดตัวนี้คือไฟสีดำนะครับ เฮ้ยแปดสิบห้านะครับแปดสิบห้าคือดำนะครับแปดสิบห้าคือดำ ดำไว้นะแปดสิบห้าคือดำนะครับ สามสิบเป็นไฟเลี้ยงไปแล้วนะครับคราวนี้เรามาดูที่ แปดสิบหก แปดสิบหกเป็นน้ำเงินตัวนี้นะครับน้ำเงินตัวนี้ตามหลักแล้วผมต้องลากไปเข้าสวิตช์ไฟสูงใช่ไหมแต่เดี๋ยวผมจะเอามา แตะให้เพื่อนๆดูแล้วกันเนาะ นะครับ เอาเรามาสายที่ก่อนไฟรอนะไฟรอไฟบวกรอคือแปดสิบเจ็ดนะครับ ไอ้สองเส้นเนี้ยนะครับแปดสิบเจ็ดทั้งคู่นะครับจะพ่วงกันก็ได้หรือจะต่อไปใช้ไหนก็ได้เนาะ อันนี้ผมจะต่อกับสีเขียวอย่างที่ผมบอกไว้ใช่ไหมครับ นะเพื่อให้ง่ายต่อการสาธิตนะครับจากนั้นอันนี้คือไฟดำรอนะครับ ฟังเสียงนะครับอ่าตอนนี้นะครับ วงจรไฟมาเท่านี้แล้วนะครับ มาครบแล้ว นะ ดูหลอดหลอดไฟไม่ติดนะครับหลอดไฟยังไม่ติด อ่ะ เมื่อนะครับเมื่อผมตบไฟสูงใช่ไหมอย่างที่ผมบอกนะครับเมื่อผมตบไฟสูงปุ๊บนะครับเปิดสวิตช์ไฟสูงปุ๊บ นะครับไฟบวกนะครับไฟบวกตัวนี้นะครับ นะมันก็จะมาถูกแตะกับไฟบวกตัวนี้ใช่ไหมครับ ปึ๊บเห็นไหมได้ยินเสียงรีเลย์ไหมครับขอโทษนะครับที่ต้องใช้เท้าเนาะไม่มีมือนะครับ นะครับไฟบวกตัวนี้จะมามาแตะกับตัวนี้ปุ๊บเห็นไหมครับเห็นแสงไฟไหมครับ เมื่อผมเปิดไฟสูงแล้วนะครับรีเลย์จะทำงานนะครับ นะครับ รีเลย์จะทำงานนะครับ ปึ๊บ แต่ไม่จำเป็นเสมอไปนะครับที่นะครับ ไม่จำเป็นเสมอไปว่าที่สายตัวแปดสิบเจ็ดนี้ นะครับ แปดสิบเจ็ดนี้ กับไฟ สามสิบนี้นะครับจะต้องเป็นไฟบวกนะครับคุณจะเอาไฟถ้าคุณต้องการไฟลบคุณก็เอาไฟลบมาเลี้ยงก็ได้นะครับ นะครับแล้วก็กลับวงจรกันนะครับ กลับวงจรกันใหม่นะครับก็จะเป็น อันนี้เป็นลบใช่ไหมครับเป็นลบนะครับลบก็จะมารอนี่ลบก็จะมารอออกนะครับแต่ตอนนี้ผมต้องการบวกเท่านั้นเองนะครับบวกก็จะรอออกนะครับถ้าถ้าเป็นวงจรแอร์ส่วนใหญ่มันจะเป็นลบ นะครับไฟลบจะมารอนี่นะครับเสร็จแล้วบวกลบ นะครับบวกลบไปโดนบวกลบไปโดนกัน หน้า contact แตะกัน คอมเพรสเซอร์ก็จะทำงานเนาะพอความเย็นได้มันก็จะตัด นะครับ ประมาณนี้นะครับรีเลย์ตัวนี้รับได้สามสิบแอมป์นะครับใครอยากได้ถูกกว่านี้ก็ไปซื้อเอานะครับ ไปซื้อเอานะครับสิบสองโวลต์สามสิบแอมป์นะครับลดไปสิบห้าแอมป์อะไรก็ได้แต่ผมต่อเผื่อไว้ นะครับเผื่ออนาคต ไปทำอะไรด้วยนะครับอันนี้เป็นรีเลย์รถใหญ่แหละแต่เอามาต่อมอไซค์ไว้ นะครับ โอเควันนี้ ก็ จบ คลิปเท่านี้นะครับเดี๋ยวพอต่อเสร็จแล้วอาจจะได้ชมคลิปกันอีกทีหนึ่งนะครับ นะโอเคครับสวัสดีครับ